ที่เกิดขึ้นของเราในครั้งนี้ และทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ คุณนวลพันธ์ชัยนาม Managing Director วัตสันไทยแลนด์
สวัสดีค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสื่อมวลชน แล้วก็แฟนคลับของน้องหลิงและก็น้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่ งาน Friends of Watsons อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเลือกน้องมาเป็น Friends of Watsons เนี่ยเพราะว่าเราเห็น สิ่งที่ทั้งสองคนดูแลกันและกัน แล้วก็ ดูไม่ออกเลยว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคนรักดี เพราะฉะนั้น เราก็เหมือนเป็นวัตสันนะเพราะว่าเราก็อยากดูแลทุกคนให้ดี ในด้านสุขภาพ น้องหลิงก็ดูแลตัวเองอย่างดี ในด้านการใส่ใจ ต่างคนต่างดูแลกันและกันอย่างดี เป็นความอบอุ่นน่ารักที่เหมือนที่วัตสันอยากจะดูแลทุกคน นั่นจึงเป็นที่มาของ เพื่อนที่เหมือนคนรักนะคะ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของเรา ซึ่งคิดว่าน่าจะตรงใจทุกคน ในวันนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนน้องเป็นอย่างดีนะทั้งน้องหลิงและน้องออม แล้วก็อยากจะฝากวัตสันไว้ แล้วก็ช่วยกันส่งกำลังใจ วันนี้จะไม่ให้เสียเวลาเลย อยากให้ทุกคนมีความสุขกับน้องหลิงน้องออมทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักวัตสันนานๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณนวลพันธ์ชัยนาม Managing Director วัตสันไทยแลนด์ครับนะฮะ